สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ On Cloud nine อี พี นี้นะครับ เราอยู่กันที่ Moso yodia
อืม location ตรงนี้ก็คืออำเภอบางปะอินนะ จังหวัดอยุธยานะคะ Moso yodia เป็นคาเฟ่หนึ่งที่มีบริเวณมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ และจากชื่อเนี่ยก็เป็นการแบบประดับแบบตกแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะเนาะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋ว เข้ากันก่อนไป
ครับผมค่ะ
จุดแรกนะคะ เราจะต้องมาซื้อคูปองเข้าก่อนนะคะ คนละ แปดสิบ บาท ก็จะได้แบบนี้มา ซึ่งคูปองนี้นะ เราจะเอาไปใช้แทนเงินสดเป็นค่าเครื่องดื่มข้างในได้ ถ้าเครื่องดื่มที่เราซื้อมีราคาสูงกว่า แปดสิบ บาท แล้วก็จ่ายเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะอ่ะไป ชุดถ่ายรูป
ไปตอนนี้เราก็จะเข้าไปด้านในกันแล้วนะครับ ของ moso yodia มีคนไม่รู้มุมกล้อง
เปิดมาจะเป็นเหมือนสวนหินของญี่ปุ่น
อืม
ตามชื่อข้างล่างเป็นหิน แล้วก็มีต้นไม้ อืม
สวยนะ เหมือนญี่ปุ่นจริงๆเลย อืม
ใช่ แล้วเขาก็จัดแบบเรียบร้อยสะอาด
อืม
ไม่ไม่มีขยะไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออ ขึ้นอยู่กับว่าเวลาเรามาเที่ยวอ่ะ เราชอบมาตอนกี่โมงแค่นั้นเอง ถ้าเรามากลางวันกลางวันหน่อยเนี่ยแดดมันร้อนก็จริงแต่ว่ามันจะได้ภาพที่สวยชัดอะไรอย่างเงี้ยถ้า
ใช่
มาตอนแบบแดดร่มลมตกก็ต้องเล็งเอาอะ ว่าถ่ายรูปทางไหนมันจะไม่ย้อนแสงอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่า
มันกว้างขวางเนี่ยหุ้ยมีลม
มีลมนะ
ลมตลอด
ลมตลอดแล้วก็มันเป็นจุดถ่ายรูปที่แบบ ใครที่ชอบถ่ายรูปอ่ะ
อืม
ควรมา มันมันไม่ไกลจากกรุงเทพนะ อืม
เดี๋ยวไปเดินยาวตรงนั้นก่อนมา
เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้เห็น นี่ จุดนี้คุณดู คุณดู เออเขาลงทุนนะเนี่ย
ใช่แล้วเหมือนกับพื้นที่เขาเยอะอะ
ปรับ อืม
อืม
นี่จะว่าไปถ้ามาตอนเย็นเนี่ย น่าจะ work นะ
ก็ work
เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเป็นสวนนั่งเล่นได้เลย
ร่มรื่น
ร่มรื่นเลยแหละ โอ้โห เนี่ยให้ดูนะฮะเดิน
ต้นมงต้นไม้อะไรก็คือเยอะ
โอ้โหอืม สวยมาก โอเค เราเปลี่ยนมุมกันบ้างดีกว่านะ อ่า นี่ก็เราจะมาเดินกันตรงที่สวนไม้ไผ่นะครับ
อืม
โอ้โห
สวนไผ่
สวย ไม่ต้องถ่ายรูปเนี่ยถ้าอืมผม
ญี่ปุ่น
นี่พูดเลยนะว่า <laughs> มัน เนี่ยร่มเย็น มีความเป็นญี่ปุ่นอ่ะ
เออ
อืม แต่ญี่ปุ่นเขาไม่ร้อนเท่านี้หรอก แต่ว่าภาพบรรยากาศเนี่ยได้ได้รูปลงไอจีเยอะสาวๆอ่ะ
โทนสีก็คือดีอ่ะ สีน้ำตาลอ่อนอะไรเงี้ยมินิมอล
อืม อืมโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านในของคาเฟ่ moso yodia แล้วเนาะ ตอนนี้ก็สั่งเครื่องดื่มมาแล้ว คนละแก้ว เดี๋ยวให้แตง present ก่อนว่าแตงสั่งอะไรมานะ เรียกว่าอะไรอ่ะ
เมนูชื่อ Mix Berry โซดา
อืม ของผมก็ไม่ได้เลยนะครับ ประชาช็อกครับผมนี่เลย
ยังจบไม่หาย
ยังช็อกไม่หายไม่เลิก เมนูเพื่อนทรยศ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลย ที่นี่เครื่องดื่มก็ราคา ก็ตามคาเฟ่ทั่วไปเนาะราคาก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
จำคูปองอะที่เราซื้อข้างหน้าได้ปะ
อืม
อ่าคูปองนั้นก็คือมีมูลค่าแทนเงินสดแปดสิบบาทอย่างสมมติแก้วเนี้ยร้อยยี่สิบเราก็ใช้ร่วมใช้การจ่ายเงินร่วมกับคูปองใช่ไหมแล้วก็จ่ายเงินสดเพิ่มสำหรับแก้วเนี้ยอีกสี่สิบบาท
ใช่ อืม
แบบเนี้ยเออเราว่าก็โอเคนะ
โอเคเพราะว่าที่เนี่ย ไปตรงไหนก็สวย
อืมถ้าเรื่องสถานที่อ่ะคือคือคุ้มค่าถ้าคนชอบถ่ายรูปนะก็
อืม ใช่สายทะลุตรงมาอืม
ดีมาก อืม
ถ้าเกิด
ถ่ายได้ทุกมุม ทุกแบบ
ถ้า ถ้าเกิดเป็นสาวๆนี่ถ้ามานี่ก็ ถ้ามาคนเดียวนี่ต้องพาตากล้องมาด้วยนะถึงจะคุ้ม แต่ว่าแต่ว่าถ้าจะมาด้วยกันเนี่ยก็แนะนำเลยว่าแบบเป็นเพื่อนที่ชอบถ่ายรูปด้วยกันอืมมา
ใช่ อืม
อ่ะเดี๋ยวจะให้ลองให้แตง ชิมเมนู ที่สั่งมาก่อนนะว่ารสชาตินี่ถูกปากหรือเปล่า
มัน sparkling อะนะเพราะมันเป็นเมนูโซดานะคะ ร้อนมาจากข้างนอกนะ มาเจอเปรี้ยวหวานของ mixed berry แล้วก็โซดาสดชื่นนะคะไม่หวานมากก็คือหวานออก
เหมือนผมเดี๋ยวลองชิมนะแต่เมื่อกี้ชิมแล้วแหละเมื่อกี้
ประชาช็อก คือดูนะช็อกก็เข้มนะตัว นมนมเย็นอ่ะก็สีดีอ่ะดูหวานมันเลยอร่อยไหม
อืม ใช่รสชาติ ข้างล่างหวาน
เออ
ข้างบนเป็นขม หวานอมขมกลืน แต่ก็อร่อยอืมรสชาตินี้อร่อยเลย ไม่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 คิดว่ารสชาติเพื่อนทรยศจะอร่อยขนาดนี้ <laughs> หยอกหยอกกันเลย โอเค
ที่นั่งข้างในนะในคาเฟ่ ก็ค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นถ้ามาเสาร์อาทิตย์กลัวว่าจะจุคนได้ไม่มากพอไม่ต้องกังวลนะเยอะอยู่นะคะที่ด้านในในส่วนที่เป็นแอร์แล้วก็ outdoor ข้างนอกนะคะการตกแต่งข้างในเป็นแบบมินิมอลเนอะสีไม้สีเบจนะคะ สีขาวสีเทาอะไรอย่างเงี้ยก็ ข้างในก็ถ่ายรูปได้ข้างนอกก็ถ่ายรูปได้นะคะ
มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะถ้าใครไปถ่ายรูปที่อื่นมาที่นี่ก็ มานั่งก็มีที่ให้ชาร์จไฟได้
สำหรับการรีวิวคาเฟ่ที่ Moso Yodia เนาะก็ น่าจะมีเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เราไปรีวิวร้านอาหารคาเฟ่หรือที่ไหนอีกก็
คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะครับ
คอมเมนต์บอกเรา ข้างล่างได้นะคะ
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย